สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับเรื่องการจัดการมาตราส่วนของแผนที่นะครับ หรือว่า Map Scale Management นะครับ ก็ก็เข้ามาที่โปรแกรมเลยนะครับ ก็ในส่วนของการสาธิตนี้นะครับ ก็ผมจะจะสาธิตว่าจะสาธิตนะครับ โดยการใช้ข้อมูลของไฟล์แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นตัวสาธิตนะครับ ก็ก็ให้ให้ท่านนะครับนำไฟล์ที่ต้องการนะครับลากลากเข้ามานะครับเมื่อเปิดไฟล์แล้วนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกที่ Data Frame Properties นะครับอ่าที่ตัว General นี้นะครับ ตัวตัว Unit นี้ก็คือเป็นตัวกำหนดหน่วยของแผนที่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัว default มาครับที่มาแต่ดั้งเดิม อาจจะเป็น unknown unit นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ เราก็ทำการเปลี่ยนเป็นเป็น meter นะครับหรือแล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหนนะครับ แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวขอเลือกเป็น meter แล้วกัน เพื่อจะได้เข้าใจง่ายกัน ก็เราต้องเลือกทั้งทั้งสองทั้งสองส่วนนะครับ ก็คือในส่วนของ map แล้วก็ในส่วนของ display เป็น meter ทั้งสองตัว แล้วก็คลิกโอเคเมื่อเราคลิกโอเคแล้วก็จะปรากฏนะตัวเลขที่ช่องนี้ขึ้นมา ก็คือเราจะสามารถกำหนดค่าของมาตราส่วนได้นะครับ ก็จะมีมาตราส่วนขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ว่าจะต้องการเท่าไหร่อ่าหนึ่งต่อหนึ่งแสนก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะกำหนดมาตราส่วนขึ้นมาเองได้นะครับ โดยการคลิกที่ Customize this list นะครับ ก็ถ้าหากต้องการใส่ค่าพิกัดที่ต้องการนะครับ ก็เพียงแค่พิมพ์ลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหนึ่งต่อหนึ่งต่อห้าพันแล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด add นะครับอ่าจะเห็นได้ว่าของเรานะครับเข้ามาในนี้แล้วนะครับการพิมพ์นะครับ หลักพันหรือหลักหมื่นนะครับไม่จำไม่จำเป็นต้องมีตัวตัวคอมมาก็ได้นะครับ ก็คือเราสามารถพิมพ์เรียงได้เลยนะห้าพันก็คือห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้เลย เราคลิกคลิกโอเคดู อ่าหนึ่งต่อห้าพันก็จะมาปรากฏที่หน้านี้นะครับ ก็ถ้าหากต้องการลบนะครับก็ก็สามารถทำได้นะครับ อ่าหากต้องการลบอ่าแล้วลบตัวหนึ่งต่อห้าพันแล้วกัน แล้วก็คลิกไฮไลท์นะครับในจุดที่ต้องการลบแล้วก็คลิกที่ delete อ่าตัวเลขก็จะหายไปนะครับ ก็เราสามารถที่จะ ดู ค่าพิกัดได้นะครับ เช็คได้ว่ามีค่าพิกัดหรือยัง ก็คลิกขวานะครับเลือก properties มาที่ source นะครับ อ่า ที่เห็นอยู่นี่คือ นี่ไงครับที่เครื่องฟ้องคือเครื่องฟ้องว่า เจ้าตัว แผนที่นี้นะครับไม่มีไม่มีพิกัด นะครับ แล้วก็สามารถใส่ให้ได้เดี๋ยวลองใส่ให้ดู อ่า เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อ่าเมื่อเราใส่ค่าพิกัดแล้วก็จะก็จะปรากฏเป็นค่าที่เรานำเข้ามานะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการกำหนดพิกัดทางภูมิศาสตร์นะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราไปเปิดตัว ตัว Arc Toolbox นะครับขึ้นมา ถ้าเครื่องไหนไม่มีนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับที่ไม่มี ตัวเจ้า Arc Arc Toolbox นะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิก เดี๋ยวเราจะนำมาฝังไว้ตรงนี้นะครับ ก็ลากมา มาชี้ที่ที่ตัวนี้นะ มันก็จะมาอยู่ที่ฝั่งซ้าย ให้เรามาเลือกเครื่องมือนี้นะครับที่ Data Management Tool นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Projection and Transformation นะครับ คลิกบวกขึ้นมา แล้วก็เลือกที่คำสั่งนะครับ เครื่องมือ Define Projection นะครับ ดับเบิลคลิกมาเลยครับ ก็จะปรากฏหน้าหน้านี้ขึ้นมา ก็ที่ช่องช่องแรกนะครับ ช่อง Input Data Set นะครับ ก็ให้เราใส่ค่า ใส่ค่าเริ่มต้นนะครับ ใส่ตัวข้อมูลหลัก ซึ่งนั่นก็คือตัวข้อมูลของเจ้าพระยานะที่เราเป็นตัวทดลอง คลิกเลือกลงมานะ แล้วก็เลือกเจ้าพระยา ตัว coordinate system นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วก็จะปรากฏ ขึ้นที่ unknown นะครับก็คือหมายความว่า ไม่มีค่าพิกัดนะครับ เราก็ทำการใส่ค่าพิกัดให้เจ้าตัว coordinate system นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มนี้เลยครับ แล้วก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่พิกัด ยู ที เอ็ม นะครับ ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็เลือกที่โซน สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า เมื่อนำพิกัดเข้ามานะครับ ก็จะ ขึ้นที่หน้านี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกโอเคเลยนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมี ค่าพิกัดอยู่ในตัวแผนที่แล้วนะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ การแปลงพิกัดทางภูมิศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลบเจ้าตัวนี้ไปเลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นข้อมูลของ ของทั่วโลกนะครับ เป็นที่โลก เมื่อนำไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ มาที่ตัวเจ้า Arc Toolbox นะครับ เราก็เลือกเหมือนเดิมครับ ก็ Data Management Tool แล้วก็ Projection and Transformation นะครับ จากนั้นก็ที่แตกต่างออกไปคือเราจะเลือกที่ คำสั่ง Feature นะครับ จากนั้นเลือกเครื่องมือเครื่องมือ Project นะครับ ดับเบิลคลิกมา ที่ตัว Input นะครับ ใส่ข้อมูลก็คือเป็นตัว Country นะครับ ที่เราเลือกอยู่ ในที่นี้คือ จะปรากฏเป็นตัวข้อมูลหลักเป็นตัว พิกัดหลักขึ้นมานะครับ พิกัดหลักของตัวนี้ปัจจุบันคือ ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ก็เราก็สามารถเปลี่ยนได้ว่าเราจะเลือกเป็นพิกัดแบบไหนนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนก็คือ ก็เลือกที่นี่นะครับ ตัว output coordinate เลือก select เดี๋ยวผมจะลอง ใส่พิกัดเป็น เป็น northern นะครับ โซน โซน สี่สิบแปด แล้วกันนะครับคลิกก็เลยครับ จากนั้นก็ เลือก เลือกที่บันทึกนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ ผมเลือกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัว default เลย เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกโอเคเลยครับ อ่า อ่า ข้อมูลใหม่ก็จะขึ้นมานะครับ ตัวโซน โซน สี่สิบแปด นะครับ ที่เราเลือกไปก็จะปรากฏขึ้นมา ก็จะถูกตัดมาเพียงแค่นี้นะครับ เพียงแค่โซน สี่สิบแปด เท่านั้น ครับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตนะครับ การแปลง Datum นะครับ หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นการ ทำข้อมูลนะครับ เพื่อให้เข้ากันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดปิดตัวข้อมูลเดิมไป ก็ในที่นี้ผมจะสาธิต เป็นตัว ตัวนี้แล้วกัน นะครับ เมื่อเรานำข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายตัวเจ้าบางกอกนะครับ ขึ้นมาไปข้างบน ก็เป็นข้อมูล ข้อมูลที่เล็กกว่า ขึ้นมาไปข้างบนนะครับ ก็จะทำให้ตัวเจ้าบางกอกนะครับ ซ้อนทับอยู่ที่ตัว province ประเทศไทย เมื่อเราซูมเข้ามานะครับ เมื่อใกล้ๆแล้ว เราจะพบว่า เจ้าตัว บางกอกอินเดียเนี่ยนะครับ ตัวนี้กับเจ้าตัว province เนี่ย มันจะไม่ไม่ซ้อนทับกัน ก็คือจะมีจุดที่เหลื่อมล้ำกัน เพราะฉะนั้นแล้วการแปลง การแปลง Datum เนี่ยก็คือจะเป็นการทำให้เจ้า ข้อมูลตัวเนี้ยนะครับ มาสนิทกันกับข้อมูลเดิม ก็จากนั้นนะครับให้เรามาที่ ตัวคำสั่ง view แล้วเลือก data frame properties นะครับ คลิกมาที่นี่นะครับ coordinate system แล้วเลือกที่ import ตัว import นี้จะเป็นการนำเข้า ตัวพิกัดนะครับ คลิกที่ import แล้วก็ ในที่นี้คือผมได้มีพิกัดไปแล้วนะครับ ผมก็เลือก พิกัดที่ได้บันทึกไว้เลย ก็คือตัวเจ้า ดับเบิลยู จี เอส ตัวนี้ครับ หนึ่งเก้าแปดสี่ อย่างตัวนี้นะครับ เมื่อเราเมื่อเลือกแล้วก็จะมีพิกัดขึ้นมา ถ้าหาก ท่านยังไม่มีพิกัดนะก็สามารถ คลิก new ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มค่าพิกัดได้ด้วยตัวเอง เมื่อเลือกค่าพิกัดแล้วก็คลิกโอเค เออ เอ่อขออภัยด้วยนะครับ พอดีข้ามขั้นตอน อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่คำสั่ง view กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก data frame เหมือนเดิม อ่าเมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ ถึงขั้นตอนนำเข้าพิกัดแล้ว ก็ ให้คลิกที่ transformation นะครับ อ่า จากนั้นก็ จากนั้นนะครับก็คลิกที่คำสั่ง ตัวเลือก new อ่าที่อ่า นอกนั้นเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ เราจะเกี่ยวที่ตัวเดียวคือตัวเจ้า parameter นะครับ คือแกน x y z ตัวนี้นะครับ ก็ทำการใส่ค่า value ลงไปนะครับ ตัวเจ้า value นี้ก็จะเป็นตัว ค่าค่าตายตัวนะครับ เมื่อใส่แล้วก็เห็นนะครับ คลิกโอเคเลยครับ อ่า เมื่อกด Apple แล้วนะครับ ก็จะ เห็นได้ว่า เจ้าแผนที่นี้ได้เข้าหากันนะครับ จนสนิทแล้วนะครับ ซูมเมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ สนิทนะครับ เส้นเส้นถนนก็ตรงกัน เส้นแบ่งเขตนะครับตรงกัน เราก็สามารถที่จะ export ข้อมูลนะเป็นไฟล์ข้อมูลใหม่ได้ ก็คลิกขวาแล้วก็มาที่ Data นะครับแล้ว Export Data ก็เลือกจุดที่จะเซฟได้นะครับ ก็ที่นี่คือเครื่องได้ default ไปแล้วนะครับว่าเราจะเซฟไว้ที่ที่ตรงไหน แต่ว่าท่านก็สามารถสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็คลิกโอเค อ่าเจ้าตัว ที่ export มาใหม่ก็จะถูกเปิดขึ้นมา อ่าตัวนี้คือตัวเจ้าแผนที่ใหม่นะครับ อ่าต่อจากนี้ก็จะเป็นการสาธิตการทำอ่า append นะครับ ตัวเจ้าการทำ append นี้ก็คือเป็นการรวมภาพสองภาพเข้าด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลบภาพเก่าก่อน ลบข้อมูลนี้ออกออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดข้อมูลใหม่ขึ้นมา ในที่นี้ผมได้มีภาพไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง สาธิตให้ดู อ่า อ่าจะเห็นได้ว่าภาพทั้งสองภาพนี้ก็คือเป็นคนละภาพกันนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นสีเดียวกันก็จะแยกไม่ออก แต่ว่า เราสามารถ รวมให้ภาพเดียวกันได้นะครับด้วยการใช้คำสั่ง append ก็สามารถทำได้นะครับด้วยการเลือกที่เครื่องมือของ Arc Toolbox นะครับ ก็มาที่ Data นะครับ Data Management Tool แล้วเลือก General นะครับ อ่าแล้วก็จะเจอเครื่องมือ Append ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็ที่ตัวช่องแรกนะครับ คือช่อง Input Dataset ก็ให้เลือกเป็น เป็นภาพ นะ เป็นภาพที่จะนำเข้ามานะครับ ส่วนตัว Target Dataset ก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงเรียงตามตัว จากนั้นก็คลิกโอเค เดี๋ยวรอเครื่องทำงานสักครู่ เดี๋ยวขอขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาที่ Append ใหม่นะครับ เลือกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัว นี้นะครับตัว Sigma Type นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น No Trace นะครับ จากนั้นคลิกโอเค อ่า ทีนี้ก็ ภาพก็จะถูกต่อกันแล้วนะครับ วิธีวิธีดูก็คือให้เรา นำเครื่องหมายถูกนะครับออก อ่า ก็จะปรากฏเป็นเป็นภาพเดียวกันแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นภาพเดียวกันแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตนะครับ การทำ eraser นะครับ เดี๋ยวเราจะลบตัวนี้ออกไปก่อน คือเดี๋ยวเปิดข้อมูลนะครับที่ต้องการขึ้นมา เดี๋ยวมันจะเปิดข้อมูล ดินพื้นดินแล้วก็น้ำของปทุมธานีขึ้นมาเป็นตัวทดลองแล้วกัน อันนี้นะครับ แล้วก็ไปนำเครื่องมือนะครับเครื่องมือ Eraser จาก Art Toolbox นะครับเลือกที่ Analysis Tool นะครับ แล้วก็ที่ Overlay เลือก Erase นะครับ Eraser ที่ตัว Input เนี่ยคือเป็นตัวใส่ข้อมูลหลักนะครับข้อมูลหลักก็คือเป็นตัวพื้นดินนะครับคือตัวโซนส่วนตัวที่ต้องการแตะก็คือตัว water นะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่ง save นะครับแต่ที่นี้ผมจะตั้ง default ไว้ แล้วก็คลิกโอเคเมื่อเครื่องทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏเป็นชุดดินที่ถูกตัดนะครับก็คือตัวที่ถูกตัดก็คือตัวพื้นน้ำนะครับ ที่เรานำมาตัดก็จะหายไปนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะหายไปครับครับสำหรับวันนี้ก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใส่พิกัดแผนที่นะครับ แล้วก็การทำเล็กๆน้อยๆในการตัดแต่งพวกนี้ ก็พบกันใหม่ในสำหรับการสาธิตหน้านะครับ สวัสดีครับ